สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทองจ๋า ทองจ๋า สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอเค
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอเค
ครูฟิล์ม ครูฟิล์ม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทองจ๋า ทองจ๋า สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอเค
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับทองจ๋า
โอเค
ทองจ๋า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอเค
สวัสดีครับ ครูฟิล์ม
โอเค
ครูฟิล์ม เฮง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 สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเค
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอเค
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอเค
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอเค
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอเค
สวัสดีครับ ทองจ๋า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ